อ่ะโอเคครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wachi ที เอช Channel นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับตัวของโปรแกรมที่ผมใช้เล่น MARVEL Super War นะครับ บน พี ซี เนาะ ก็จริงๆแล้วมันก็เป็นโปรแกรม Emulator ที่เรียกว่าไงดี หลายๆคนใช้กันนั่นแหละนะครับ จะมีหลายๆเจ้านะ มีอ่า BlueStack Nox อ่า Nox Player ใช่ไหมครับ อะไรพวกนั้น แต่ว่าผมใช้ตัว แอล ดี Player เนี่ยในการเล่น MARVEL Super War เนี่ยตัวเนี้ย มันจะใช้เล่น MARVEL Super War ได้ลื่นที่สุดนะจากที่ผมจากที่ผมลองลองอ่า ลองลองใช้มานะครับ เพราะว่า Nox ก็เคยใช้แล้ว Nox ใช้เล่นตัว ของ Marvel เนี่ยไม่ค่อยลื่นนะครับ ก็ทีเนี้ย แน่นอนก็โปรแกรมหาจากไหนใช่ไหมก็เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็ไป พิมพ์ไปครับ แอล ดี Player นะครับ มันก็จะขึ้นมาอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็กดเข้าไป ก็เดี๋ยวนะเว็บเขาจริงๆก็อันแรกเลยนะครับ คลิกเข้าไปเนี่ยนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมาลงนะครับ หน้าต่างก็จะเป็นอย่างที่ อย่างที่หน้าจอแสดงขึ้นอยู่นี่แหละเนาะเสร็จแล้วทีเนี้ยพอเราได้โปรแกรมมาแล้วใช่ไหมครับ ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ อันดับแรก เปิดโปรแกรมขึ้นมาใช่ไหมทีนี้ครั้งแรกพอใช้งานโปรแกรมนี้ครั้งแรกนะครับ สิ่งที่ทุกคนจะต้องทำกันก็คือล็อกอินตัวของบัญชีไอ้เจ้า Play Store นะครับ ก็คือพอเราเปิดโปรแกรมใช้งานครั้งแรกมาก่อนที่เราจะโหลดจะอะไรเขาจะให้เราล็อกอินอะอารมณ์เหมือนใช้โทรศัพท์ Android คิดว่าน่าจะเข้าใจกันอยู่เนาะ ก็คือเหมือนว่าลงลงชื่อ ลงชื่อเข้าใช้เสร็จแล้วก็โหลดเกมมาปกติเลยครับ โหลดเกมมาได้เลยนะก็พิมพ์ไปว่า MARVEL Super War ใช่ไหม อ่าทดสอบนั่นมันคืออะไรอ่ะ เออ ก็จะมีตัวเกมอยู่แล้วนะครับ ก็เปิดเข้าไปอัปเดต ฮะ มีอัปเดต มีอัปเดตเฉย ใช่เหรอ อู้ อ่ะไหนๆก็นั่นแหละก็นั่นแหละนะครับ ก็พอลงเกมเสร็จนะครับ ก็ ก็เดี๋ยวรอ มันจะเป็นเรื่องของการเปิดเกมเล่นเนาะ ไม่ใช่แล้ว หกร้อยเมกนี่ไม่ใช่แล้ว นี่ผมว่าตัวมันเป็นตัวทดสอบหรือเปล่า คือผมเพิ่งเล่น เพิ่งเล่นเมื่อกี้เองนะ แล้วมันอัปเดตจริงเหรอ เออ เดี๋ยวว่ากันนะครับ มา ก็เรื่องของการตั้งค่าอ่ะมาดูเรื่องของการตั้งค่าเนาะ ก็จะอยู่ที่ ตรงนี้นะครับ ไอ้เจ้าสามขีดด้านบนของตัวโปรแกรมนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ การตั้งค่าซอฟต์แวร์ อ่ะ การตั้งค่าซอฟต์แวร์ โปรแกรมนี้มีข้อดีตรงที่เราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเยอะ นะครับ คือเราไม่ต้องมาเลือกว่าให้เป็น OpenGL หรือว่า อ่า DirectX อะไรแบบนั้นนะครับ การตั้งค่ามันจะค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ แล้วก็ที่ผมตั้งค่าอยู่ก็ผมใช้ความละเอียดเท่านี้ นะครับ คือ คือเป็นแบบปรับแต่งเองนะ คือถ้าใครไม่ใช้ปรับแต่งเองก็ใช้ อ่า ตัว default มันเนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชันแท็บเล็ตนะครับ แล้วก็เลือกความละเอียดตามที่เราต้องการนะครับ ว่าจะเอา เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี อันนี้เราใช้อย่างอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าที่ผมเล่นอยู่ผมใช้เท่านี้ นะครับ อันนี้ผม custom เองเนาะ แล้วก็ตัวของ ซี พี ยู กับ แรม ก็ผมใช้ที่เขาแนะนำอ่ะนะครับ เคยลองใช้สองแล้ว นะครับ เคยลองใช้สอง core หรือว่าอ่าใช้แรมแค่แบบสามจิก สองจิกก็ลองแล้วนะครับ คือ ไม่ต่างนะครับ ไม่ต่างเท่าไหร่ เออ ทีนี้คือสเปคคอมใครที่ที่ไม่สูงมาก ไม่แรงมากเนี่ย ก็ใช้ ใช้ต่ำลงก็ได้ลองดูนะครับ ถ้ามันกระตุกหรือมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือผมใช้ตามที่โปรแกรมมาแนะนำนะครับ แล้วก็แค่นี้นะครับ ที่เหลือไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ที่เหลือผมไม่ได้ไปทำอะไรกับมันนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าที่ตัวโปรแกรมมานะ ตัวของ Emulator แอล ดี Player เนี่ยผมใช้แค่นี้นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรแหละ ก็เข้าเกมได้ปั๊บ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของการตั้งค่าปุ่มกดใช่ไหม เออหลายคนถามมาว่าว่าพี่พี่ตั้งค่ายังไงอะไรยังไงใช่ไหม เดี๋ยวเราจะดูกัน <coughs> อ่าปิดเพลงก่อนละกันปึ๊บ โอเค ก็เข้าเกมไปเนาะ เรื่องของการใช้ Emulator เล่นบนคอมไม่ได้มีเรื่องของความโกงความอะไรนะครับเดี๋ยวจะมีบางคอมเมนต์มาพี่เล่นบนคอมพี่แม่งขี้โกง <laughs> จะมีไหม <laughs> ผมจะเจอคอมเมนต์อย่างนี้อีกไหมเออจริงๆไม่เกี่ยวนะนะครับเล่นบนมือถือยังไงก็ง่ายกว่านะครับผม confirm ตรงนี้เลย นะคือเล่นเล่นเล่นบนโทรศัพท์ได้ยังไงมันก็ดีกว่าครับแต่คือผมเป็นคนที่ เรียกว่าอะไรเหรอคือผมก็อายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วผมเป็นคนที่เกิดมาในยุคที่เล่นเกม พี ซี เล่นเกมคอนโซลนะครับใช้จอยใช้ พี ซี เล่นผมไม่ใช่คนที่เกิดมาแล้วแบบเล่นเกมโทรศัพท์อะคือคือให้ผมเล่นเกมบนโทรศัพท์อะผมจะเล่นได้ง่อยมากๆเออผมจะเล่นไม่ค่อยเป็น ผมจะสไลด์จงสไลด์จออะไรกับชาวบ้านชาวช่องครับผมจะเล่นได้อ่อนหน่อยนะครับเออผมเป็นคนที่ชินเล่นกับ เล่นกับจอใหญ่ๆเออว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับเออเล่นบนคอมมันเลยจอใหญ่กว่านะครับจอใหญ่แล้วก็คลิกคลิกเอาผมโตมากับดอทอ่าผมเติบโตมากับ Dota ทูอ่ะเออเติบโตมากับ Dota หนึ่ง ตั้งแต่ช่วงยุคไทยไซเบอร์เกมนะครับเออเติบโตมาในยุคนั้นนะครับพอเล่นเกมแนว MOBA ต้องมาเล่นสไลด์จงสไลด์จอผมเลยไม่ชินนะครับอันนี้แวะนิดนึงเนาะก็โอเคก็คือ แน่นอนว่าถ้าเราจะเซตปุ่มเนี่ยเราก็ไปสตาร์ทกันที่โหมดฝึกเนาะจะง่ายที่สุดเพราะว่าทีนี้เรื่องของตัวละครของเกมเนี้ย มันมีสองแบบนะครับก็คือแบบที่ มีอ่า skill กดใช้สาม skill กับสี่ skill ถูกไหมทีนี้เวลาที่เราจะตั้งปุ่มกดแต่เราก็ต้องเซตเป็นโปรไฟล์เอาไว้ให้มันมีสองโปรไฟล์ นะครับเดี๋ยวเราเอา เป็น support ก็ได้อะไม่ใช่ จะให้ไอ้ bot เป็น support นะครับมันจะได้ตีบ้านเราช้าหน่อย เดี๋ยวลองที่
Reporting for duty.
ตัวที่มันมีห้า skill นี่มันอะไรบ้างนะ เดี๋ยวนะครับผม เซตตัวละครแป๊บ ให้เป็นแมนทิสก็ได้นะครับสำหรับ bot แล้วตัวเราห้า skill ก็อ่าประมาณไอรอนแมนอะ ใช่ไหมปึ๊บแบบนี้นะครับ
Got my attention.
เข้าไป
Systems online.
เดี๋ยวมาดูก่อนผมไม่แน่ใจว่าตอนกดปุ่มเนี่ยตอนนี้คือผมใช้การอัดแบบอัดหน้าจอนะครับเพราะฉะนั้นมันน่าจะเห็นครบอยู่เนาะเห็นทั้งอ่าตัวของ cursor เมาส์นะครับแล้วก็ตัวของปุ่มกดก็วิธีเซตปุ่มกดนะครับจะอยู่ทางขวานะครับ list รายการโปรแกรมทางขวานั่นเองนะครับก็จะมีตั้งแต่ตั้งค่า ใช่ป่ะจะมีตั้งค่าโปรแกรมอันนี้ก็คือบอกไปแล้วเนาะแล้วก็อันนี้คือตัวของปุ่มกด อะหายเดี๋ยวนะ มันมากลับมาจอนี้อ่ะ
Heroes attack.
เอ่อ แป๊บนึงนะครับ จอมันหายเฉยเลยว่ะอ่าโอเค คือจอมันจะย่อลงมาเล็กนิดนึงนะครับทีนี้ผมจอมันก็เลยจะดูหลอนๆนิดนึงนะทุกคน ก็นี่ที่ผมเซตใช้อยู่คือประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปที่ห้า skill เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก เรียกว่ายังไงดีก็คือตัวเราเข้ามาเนี่ยก็คือถ้าเราไม่ได้เซตปุ่มหมดเลยเลยอ่ะก็มันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเวลาเราจะเดินเราก็ต้องลากเมาส์เดินอย่างนี้เห็นป่ะแล้วก็เวลาใช้ skill ก็จะคลิกใช้ skill เอา นะครับแล้วก็ เอ๊ะอะไรนักหนาวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะทุกคน คือจะกดให้ดูมันก็สลับจอมาเรื่อยเลย อ่าเอากลับมาใหม่ ปัญหาเยอะจังวะ อ่ะกดไปที่ใหม่นะครับมันจะเป็นปรับแต่งทั้งหมดอยู่ผมต้องเลือกที่ นี่ทำอะไรนี่มันตั้งชื่อ สมมติจะผมลบออก หมดเลยหมดเลยนะครับอันนี้คือมันเป็นแบบที่ผมใช้อยู่นะแต่ผมลบออกหมดเลย ปึ๊บปึ๊บ ลบสิ ลูก
You asked for it.
เออลบลบ ปั๊บ นะครับ ก็คือวิธีการเซตปุ่มนะครับมันจะ เรียกว่าอ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะก็คือ list ทางขวานะครับมันจะมีการสัมผัสอย่างง่ายก็คือก็คือเราคลิกไปที่นี่แหละก็เหมือนการที่เราเอานิ้วจิ้มหน้าจอทีหนึ่ง นะครับพวกที่ต้องแค่กดใช้ๆอย่างกลับฐานอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับเออเนี่ยนะครับคลิกที่หน้าจอทีหนึ่งเนี่ยกลับฐานผมเซตไปที่ตัว B สมมุตินะครับ ใช้ที่ตัว B นะครับส่วน เรื่องของการเดินเรื่องตัวควบคุมอันนี้ก็จะเป็น D-pad คือหลายๆคนก็จะเล่นแบบการเดินด้วย ดับเบิลยู เอ เอส ดี แล้วก็ลากมาวางอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ บันทึกแล้วก็จะเดินด้วย ดับเบิลยู เอ เอส ดี ได้ปกตินะครับหลายๆคนจะเล่นแบบอย่างเงี้ยเดินแบบ ดับเบิลยู เอ เอส ดี แล้วที่เหลือใช้เมาส์หมดเลยก็มีนะครับที่ที่เหลือจะใช้เมาส์คลิกล้วนๆเลยครับทั้งการออก skill อะไรแบบเนี้ยคือจะบอกว่าการเล่นแบบนี้จะง่ายกว่าสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ว่าไม่อ่าที่ไม่เคยเล่นบนคอมเนาะมันก็จะอารมณ์คล้ายๆใช้มือถือคือเราจะใช้มือซ้ายในการควบคุมทิศทางในการเดินทั้งหมดเลยส่วนมือขวาก็จะควบคุมเรื่องของการออก skill ทั้งหมดเราจะลากไปที่ปุ่ม cancel cancel ได้ด้วยนะครับอันนี้คือ คือใช้แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็แบบจะจะตีก็เนี่ยเอาเมาส์จิ้มจิ้มเอา นะครับเอาเมาส์จิ้มจิ้มเอาเดี๋ยวเปิดฟื้นฟูแป๊บอ่ะ เนี่ยนะครับคือเราทำแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าใครจะเซตปุ่มเพิ่มนิดหน่อยแบบเดินเดินอยู่แล้วใช่ไหมเราอยากให้ปุ่มตีเป็นปุ่มอื่นแล้วก็ก็เซตได้นะครับก็เซตใส่ไปก็กดมาใหม่ ปึ๊บอ่ะจอผมก็จะกลับมาที่จอนี้ใหม่กลับมาที่จอแรกใหม่ทำไมมันขนาดหน้าจอมันไม่เท่าคือตอนนี้ผมใช้สองจอนะผมอัดอีกจอหนึ่งนะครับแล้วขนาดหน้าจอมันไม่เท่ากันนะครับมันก็เลยจะวุบไปวุบมาอย่างนี้หน่อยนะครับหวังว่าทุกคนน่าจะไม่ไม่ลำบากมากเนาะจะพยายามให้ไวที่สุด
I've been going easy on you.
นะครับก็ก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้เรื่องของพวก skill ลากอ่ะถ้าเราถ้าหลายๆคนอยากจะเล่นแบบที่ผมเล่นนะครับ skill ลากผมจะใช้ไอตัว อ่าอันนี้มันจะมีเนี่ยการ casting ของ เอ โอ วี นะครับก็จะเป็นเราลากมาวางก่อนนี่ อันนี้คือมันจะเป็นลักษณะของการใช้ skill ลากนะครับแล้วก็มาวางแล้วเราก็เซต ใส่ไปใส่เป็นอ่าตามปุ่มที่เราต้องการนะครับว่าอยากให้เป็นปุ่มอะไรสมมติผมเซตไปที่ตัว Q อันนี้มันจะเป็นเรื่องของการลากระยะ
Again.
ระยะของของทรงกรวยของ skill ว่าอยากให้มันแบบหมุนไวหมุนช้าแค่ไหนนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดู อ่ากดบันทึกไปปุ๊บนะครับก็ปุ๊บ นี่เห็นที่เมาส์ผมป่ะเนี่ยนี่คือลักษณะของการใช้ skill แบบกดแล้วกดที่ปุ่มเดียวเราเราลากมันก็จะไปตาม cursor เมาส์เราแบบนี้นะครับแบบนี้แต่ทีเนี้ย ทีนี้การเล่นแบบนี้นะครับมันจะ cancel skill ไม่ได้นะครับเราไม่สามารถไม่สามารถลากมันไปที่จุด cancel ได้นะครับเราจะใช้ปุ่มโจมตี นะครับจริงๆแล้วมันจะเป็นเป็นอ่าใช้ใช้ปุ่มโจมตีตี creep แบบเพื่อยกเลิก skill นะครับอันนี้คือแบบที่ผมใช้อยู่จะเป็นแบบนี้ แล้วทีนี้พอใช้แบบนี้นะครับก็ เรื่องของวิธีการเล่นผมใช้วิธีการเดินแบบคลิกขวา ก็คือมันจะเป็นการเล่นแบบอ่า Dota ทู หรือว่า LOL นั่นเองนะครับผมใช้การเดินแบบคลิกขวานะครับก็ประมาณนี้นะครับเรื่องของการเซตปุ่มก็จริงๆใช้แค่นี้แหละใช้แค่ตัว อ่า เออเราจะใช้แค่ตัว casting ตรงนี้ในการลากไปไว้ที่ skill เพื่อที่ใช้ใช้ skill แบบลากนะครับ อันนี้คือคือถ้าใครเล่นแบบผมนะ แล้วการเดินผมจะใช้แบบคลิกขวานะครับ ก็คือปุ่มนี้เลื่อนตัวควบคุม แล้วก็ลากมาใส่ปั๊บ นี่เขาจะบอกเลยว่าเป็นคลิกขวานะครับ คือผมเล่นผมถนัดแบบนี้นะครับ ส่วนใครที่ถนัดแบบไหนก็ก็แล้วแต่ละกันนะครับ เออ ก็คือแบบนี้แล้วเรื่องของอ่าพวกปุ่มกดทั่วไปแล้วก็จิ้ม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 ใส่ใส่เอาว่าเราอยากได้แบบไหนเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ คือคือผมเล่นอ่ะผมเดินแบบคลิกขวานะครับ เดินแบบใช้คลิกขวาในการเดิน แล้วก็ลาก skill แบบการใช้ casting ตัวนี้นะครับ ใช้ตัว casting ของ เอ โอ วี อันนี้นะครับ แล้วทีนี้มาดูเรื่องของปุ่มกดที่ผมใช้ สมมติว่าไม่สมมติหรอกที่ผมใช้เลยอ่ะห้า skill ผมก็จะใช้เซตนี้นะครับ หน้าตาของ
Really tested.
ของอ่าตัวตัวต่างๆที่ผมใช้กดอยู่ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ย ก็คือ
An allied turret has been destroyed.
skill หนึ่งสอง สาม ผมจะใช้เป็น Q E R แล้วก็เลขสามเอออันนี้ผมชี้เลขสามอันนี้คือเราเรามาแล้วแต่คนถนัดนะครับเออผมถนัดที่ตรงนี้ให้มันเป็นเลขสามบางคนอาจจะใช้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่เลยก็ได้นะครับ กดตัวเลขล้วนๆเลยก็ได้นี่แล้วแต่นะครับเนี่ยตีแล้วพวกอาปุ่มตีธรรมดาเนี่ยคือก็ แค่คลิก
An allied turret is under attack.
เราแค่คลิกใส่แล้วก็ใส่ได้เลยเพราะว่ามันใช้แค่จิ้มนะครับอันไหนที่มันต้องลากอ่ะอันไหนที่เราจะต้องต้องเป็น skill ที่มันลากอย่าง spell พวกนี้แบบ spell แล้วก็สอง spell มันต้องลากแล้วก็มาใช้ตัวของการ casting เนี่ยแล้วก็ลากไปเนี่ยครับแล้วเราก็ใส่ shortcut ที่เราต้องการแล้วก็เอาไปวางที่ตำแหน่งนะครับมันก็จะจะประมาณนี้นะครับอันนี้คือที่ผมใช้อยู่ อันนี้คือหน้าห้า skill นะครับส่วนตัวที่มันมีสี่ skill ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็ตัดแค่เลขสามออก เนี่ยนะครับเออแต่ทีนี้คือตำแหน่งของ skill มันจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันเลยต้องเซตไว้สองโปรไฟล์นะครับสำหรับใครที่จะเล่นบนคอมแล้วก็ใช้แบบผมเนี่ย นะแล้วก็ทีนี้ก็คืออย่างที่บอกไปถ้าใครถนัดการใช้การเคลื่อนที่หรือว่าการเดินแบบกดปุ่มอ่า D-pad ที่เป็น ดับเบิลยู เอ เอส ดี เนี่ยก็ไม่ต้องเซตปุ่มเยอะก็ได้ครับเพราะว่าเราเดิน ดับเบิลยู เอ เอส ดี อยู่แล้วอีกฝั่งแล้วก็ใช้เมาส์ลาก skill มันจะมันจะง่ายกว่าด้วยนะแต่คือผมเล่นไม่ชิน เออผมไม่ชินจริงๆอย่างที่บอกไปผมเติบเติบโตมากับยุคยุค .A อะนะครับมันเลยมันเลยไม่ไม่ชินจริงๆในการเล่นเกมแนวนี้เราต้องมาเดินด้วย ดับเบิลยู เอ เอส ดี แล้วก็เอาเมาส์อีกอีกข้างหนึ่งในการลาก skill ผมไม่ชินจริงๆอย่างแรงเลยนะครับก็เลยก็เลยเซตเป็นแบบที่ผมเล่นได้ก็คือแบบนี้นะครับก็ แล้วก็ฝีมือการเล่นก็อย่างที่เห็นแหละนะครับก็อย่างที่เห็นแหละนะครับอย่างที่เห็นในหลายๆคลิปคลิปที่ผมอัดลงเนี่ยคือผมเล่นบนคอมหมดเลยนะไม่ได้ใช้โทรศัพท์เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับในคลิปแนะนำตัวของ Emulator ในการใช้งานวันนี้น่าจะ ประมาณนี้แหละผมตกหล่นอะไรไปไหมน่าจะไม่มีเนาะก็คือสอนโหลดโปรแกรมใช่ไหมครับ แอล ดี Player โหลดมาลงเสร็จดูเรื่องของการตั้งค่าแล้วนะครับแล้วก็ล็อกอินตัวของ Google Play ของแต่ละคนไว้นะครับโหลดเกมมาลงเข้าเกมเสร็จก็มาเซตปุ่มก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือ line up อ่า list list ปุ่มกดที่ผมใช้อยู่นะครับผมใช้แบบนี้นะครับส่วนใครก็ที่ต้องการจะเล่นก็ปรับให้มันเข้ากับตัวเองให้ถนัดที่สุดแล้วกันนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนเล่นเกมให้สนุกเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ